สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มครับดีเซลเดิมๆเลยรถเดิมๆสีสันเดิมบาง สวยรอบคันครับรถปี97พวงมาลัยพาวเวอร์ด้วยขับง่ายเบาสบาย แอร์เย็นช่ำๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเล่มเอกสารครบๆภาษี66ตัวรถอย่างสภาพดีเดิมๆสวยพร้อมใช้ รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบคันครับสีสันเดิมบางครับ เป็นล้อกระทะ ทนครับบรรทุกหนักได้ใช้งานได้เดินทางไกลสบายเลย เครื่องเกียร์ดีแชสซีสวย รถปี97นะครับกับราคา 80,000 บาทคุ้มๆครับซื้อไปใช้งานได้เลย สนใจสามารถไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้พิกัดดูรถแถววัดประเถท อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนนะครับท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ครับห้องเครื่องก็สวยสะอาดเดิมๆ สวยทั้งภายนอกภายในนะครับมาดูภายในกันต่อเลยนะครับคันนี้ แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดครับห้องโดยสารสะอาดสะอ้านหน้าต่างมือหมุน ห้องเครื่องก็สวยเช่นกันนะครับ คันหน้าครับเรียบเดิมเลยรูน็อตยังกลมรอยปั๊มรอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีชนหนัก บิ๊กเอ็มฝาแดงครับ ตัวอืดตัวทนในตำนานเลยครับรุ่นนี้ คุ้มค่าน่าใช้ครับขี่ใช้งานขี่เดินทางได้บรรทุกหนักได้สบาย สนใจสามารถสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้รถสวยคุ้มค่าน่าใช้และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ